สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่อำเภอสองพี่น้องนะครับ ก็ งานที่สาม ไล่มาตั้งแต่ลำปางนะ ของเดือนนี้นะไล่ตั้งแต่ลำปางมาเลยหลายคนก็น่าจะได้ดูคลิปไปแล้วนะครับ ลำปางแล้วก็กำแพงเพชรนี้งานที่สามแล้ว ที่ จังหวัดสุพรรณบุรีสองพี่น้องนะ พอเสร็จงานนี้แล้วก็เดี๋ยวจะเข้าบ้านพักผ่อนก่อนนะพักผ่อนก่อนแล้วก็เดี๋ยว จะลุยต่อภาคอีสานนะลุยต่อภาคอีสานนะครับ ก็ไหนล่าช้าก็รอนิดนึงนะ รอนิดนึงเพราะว่า ผมก็ทำเต็มที่แล้วทำให้เต็มที่แล้วแล้วก็ ตอนนี้ก็ตอนนี้ก็เหนื่อยมากด้วย นะแต่ก็จะสู้สู้ให้ถึงที่สุดแล้วกันนะ เดี๋ยวพาไปดูกันเลยว่า รถเป็นยังไงนะครับ นี่เลย รถเป็นเอ่อฮีโน่เปอร์เฟียนะ ฮีโน่เปอร์เฟียสองคันหน้า นี่นะ เป็นฮีโน่เปอร์เฟียสองคันหน้าเป็นหน้ายื่นนะตัวนี้เป็นบันไดยาวนะ แต่พอดีเจ้าของรื้อ เอ่อหัวเครื่องออกไปหมดแล้ว เดี๋ยวผมพาไปดูหัวเก๋งก็ได้ด้านหลัง พอรื้อไว้แล้ว เป็นบันไดยาวนะ อยู่บ้านใครไม่ต้องบอกนะ ดูจีก้าคันนี้ก็รู้ละ นี่ นี่นะ รถหล่อรถหล่อจีก้านะ อยู่แถวตำบลต้นตาลหรือเปล่าแถวนี้น่าจะใช่นะ นี่นะครับ เป็นอ่า โปรเฟีย เป็นบันไดยาวนะบันไดบันไดจะยาวเขาเรียกก็คือบันไดยาวหน้ายื่นนั่นแหละ นี่นะ เจ้าของรื้อลงมาแล้ว นี่ ดูเลย ก็ ที่สุพรรณบุรีอำเภอสองพี่น้องนะ จะประมาณนี้นะ นี่นะ บ้านเจ้าของรถ ก็รถรอมีหลายคันอยู่ นะสองเจ็ดก็รอเลย นี่ เจ้าจิก้า นิวจิก้านะตัวนี้ รอรอ ก็วันนี้เริ่มงานวันแรกนะวันนี้วันอาทิตย์ด้วยก็เดี๋ยวผมจะลื้อลื้อไว้ก่อนนะ ลื้อไว้ก่อน ก็จะใส่เป็นเจ้าซีรีส์เจ็ดร้อยนะ ซีรีส์เจ็ดร้อยเจ้าของซื้อหัวมารอไปแล้ว นี่เลย ตัวนี้มาพร้อมเครื่องนะหัวเครื่อง เครื่องเป็น อี สาม ซี นะ เป็น อี สิบสาม ซี นะครับ นี่นะ นี่เลย มาหล่อๆแบบนี้ นี่นะ สวยอยู่นะหัวนี้ค่อนข้างสวยใช้ได้เลย เป็นแอร์ลอบนะ นี่นะ แอร์ลอบเป็นยูโรห้าคอนโซลด้านในสีดำทั้งหมดนะตอนนี้ เก็บทำความสะอาดเรียบร้อยนะสวยงามเลย ดูเลยนะ สวยๆกิ๊บๆเลยนี่นะอุปกรณ์ทุกอย่าง กิ๊บเลยหัวนี้นะ ใช้ได้นะ ก็จะใส่ เป็นซีรีส์เจ็ดร้อยนะแทนหัวโปรเฟียนะ นี่ นี่ก็กำลังรื้อกันอยู่นะ งานคันนี้ต้องขยับคันหน้ามาด้วยเพราะว่า ลูกค้าซื้อคันหน้าเอ่อซื้อหัวมาแบบหน้าไม่ยื่นนะเป็นบันไดสั้น ต้องขยับคาน ที่มันถอยหลังไปเนี่ยคือขยับมาให้เข้ากับซุ้มล้อ ก็คือคันหน้านี่เอง แบบนี้นะ ล้อมจะถอยหลังไปผมต้องขยับมา ตั้งกระบองใหม่ตั้ง booster ใหม่ตั้งกระบองใหม่นะหาระยะใหม่หมด นะครับ ก็ประมาณนี้นะงานวันนี้นะ ที่สองพี่น้องสุพรรณบุรีนะ วันอาทิตย์ วันนี้วันอาทิตย์ที่สิบแปดนะ วันอาทิตย์ที่สิบแปด เดือน พฤษภาคม ก็ลงงานวันแรกเช้านี้ลงเลย วันอาทิตย์ด้วยนะอาจจะได้แค่รื้ออย่างเดียว นะอาจจะได้แค่รื้อไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มา ทำบรรเลงเพลงล็อกกันนะครับ วันพรุ่งนี้ อ่านะฮะ ก็ประมาณนี้ นะ หัวก็รอไว้แล้ว เจ้าของบ้านบอกว่าหน้าเริ่มงอแล้วรอเริ่มนานแล้ว <laughs> ผมก็เร่งให้สุดแล้วนะเร่งให้สุดแล้วก็เดี๋ยวรอรับได้เลย นะรอรับได้เลยประมาณสี่ห้าวันนี้แหละเสร็จแน่นอนนะเสร็จแน่นอน ก็เดี๋ยวรอชมนะคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับเจอใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม